จะมีเกมมาให้เล่นก่อน
ครับ
ครับ
ชื่อว่าหนึ่งคำถามสามคำตอบ
หนึ่งคำถามสามคำตอบ
อืม
ต้องตอบหนึ่งคำถามแล้วก็ตอบสามคำตอบภายใน5 วิ
อืม
ทั้งคู่พร้อมไหมคะ
ครับ
พี่ฟิล์มบอก
พร้อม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 ไหมครับ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมไหมโอเค
พร้อมแหละ
ถ้าพร้อมแล้ว
มา คำถามแรกถ้าไม่ใช่ว่านจักรจั่นจะเป็นว่านอะไรคะแจม
ว่านแมงป่องว่านตะขาบ โอ้โห
อ่ะถ้ามีโอกาสตอบจะตอบว่า
ว่านแมงมุมว่านตะขาบว่านแมงป่อง
เออ
เออ
เออสัตว์มีพิษไงพิษมันจะแรง
อ่ะต่อไปจะทำอย่างไรถ้ามีคนบอกว่าเราน่ารักโดยไม่พูดคะฟิล์ม
ขอบคุณยิ้มหัวเราะ
เออ
ขอบคุณยังไงที่ไม่พูด
ยังไง
ก็ยกมือไหว้
ก็เขายกมือไหว้
อืม ค่ะอีกอันหนึ่ง
ยิ้ม
ยิ้ม
อืม
อ่ะดิ
หัวเราะฮ่าฮ่า
หัวเราะ
อ่ะ
ไม่ได้พูด
โอเคเก่งที่สุด มองทางไหนดีที่สุดคะแจม
มองข้างหน้ามองข้างๆมองข้างหลังครับ
เออ
เอาดิเอาดิ
ข้างๆเนี่ยเขาชี้ไปฝั่งนู้นเลยนะ
มองข้างๆก็มองฉากโอ้ก็ดีนะมองข้างหน้าก็เห็นคนสวย
ฝั่งนี้ อ๋อ อ่า
มองข้างหลัง
ไม่มีใคร
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าฝั่งนี้อะ
ไม่
ถ้ามองฝั่งนี้
มองผมนี่เห็นพี่ฟิล์ม
เออ
ก็คือไม่ดี
ดี
อ่า
แต่ว่ามองอยู่แล้วไงก็เลยไม่ต้องมอง
ไม่
รู้สึกยังไงพี่ฟิล์ม
ฝั่งนี้
ฮะรู้สึกยังไงมองไปเลยปะ
เออเซิร์ฟกินข้าวเหนียวหมูทอดยังไงไม่ให้มือเปิดคะฟิล์ม
ช้อนส้อมตะเกียบ ไม้จิ้มลูกชิ้น
อ่า
เดี๋ยว
งานก็แบบคิดบทลงโทษมาแล้วอะ
ไม่เป็นไรผมชนะผมก็กลับบ้าน แค่นั้น
มันมีบทลงโทษแบบยากกับแบบง่ายไง
เออ
แต่ผมไม่โดนไง
ก็ทีมงาน
ก็ถ้าทำได้ก็ได้แบบง่ายไปยากหรือแบบ
คือแข่งยังไงก็โดนลงโทษ แข่งอะไรก็ให้ลงโทษ
ไม่ต้องบอกก็ได้วันหลังอ่ะเพราะว่าถ้าแพ้จะโดนบทลงโทษพอเล่นยังไงก็โดน
เออก็ทำแบบยากกับแบบง่ายไง
เราก็คิดกันแทบตาย
โทษเขาเรียกว่าของแถมให้แฟนๆแล้วกันอะ
ก็ฝากติดตามหนังสือ Cash Magazine ฉบับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับก็นี่อันนี้คือของแถมไม่ใช่บทลงโทษ
ครับ ครับผม
ใช
ใช่
่
เออให้แฟนๆแบบน่ารักน่า
ครับมา
แค่เปลี่ยนคำให้ดูดี
รัก เออให้ทั้งคู่เต้นเพลงรักแท้
อ๋ออันนี้ไงตราบใดที่
ที่เธอยัง
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่อะไรสักอย่างอะไรวะ
ฮะ ตราบใดมัน ร้องมันเต้นอ่ะตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรัก
รักนี่ นะแค่เธอ
ร้องไงวะ
ลืมแล้วอะที่เราเต้นไปแล้ว มันใจที่หัวใจตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมีไว้ให้เธอไม่ใช่ตาชีวิตที่จะได้รับแต่ก็เธอไว้ให้นานเท่าไร
เออแค่นี้
แค่นี้
แค่นี้
โอ้ย
ใดที่เธอยังรักฉันก็จะ
เปิดได้ปะ เปิดให้ดูได้ปะเต้นตามไม่ทัน
เดี๋ยวผมพาเต้นเอง
มองอย่างนี้ก็เต้นอย่างนี้สิครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
จากในหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอไม่ใช่ตาชีวิตที่จะได้เราพบเจอขอเธอไว้ให้นานเท่าไร
เออ
พวกผมผ่านมาแล้ว
น่ารัก
พวกผมผ่านมาแล้ว
ไม่ต้องบอกเขาดิ
น่ารัก
มันก็ไม่เซอร์ไพรส์ไงคุณบอกเขาอะ
พวก ไม่หมายถึงเราผ่านมาแล้วผ่านน้องนุ่นนิวไงเราเห็นน้องนุ่นนิวเต้นไงเราอยาก
ไม่ทันละไม่ทันแล้วคุณ
<laughs> ไม่ทันแล้วเหรอ KAZZ Talk
สี่ KAZZ TalK บ๊ายบาย
บาย